เหลือใจที่ถูกไว้ดวงหนึ่ง ในวันที่ทุกสิ่งดูผิดพลาดไปหมด ขอเพียงเหลือใจที่ถูกต้องไว้ดวงเดียว ใจดวงนั้นจะพาทุกอย่างกลับเข้าที่เข้าทางไปเอง มีอยู่จริงครับ ช่วงที่ชีวิตเหมือนหล่นร่วงดำดิ่งลงสู่ที่ต่ำ ทุกอย่างฉุดกระชากลากถูกันลงเหว ไม่มีแรงลากขึ้นสูงเลย อย่างเช่น การตัดสินใจที่เคยถูกมาตลอด ก็กลายเป็นผิดพลาดไปทั้งหมด หรือหนักกว่านั้น คือบุคคลรอบตัว แทนที่จะยื่นมือมาช่วย ก็เหมือนกระหน่ำซ้ำเติม จนคุณรู้สึกเหมือนเละไม่มีชิ้นดี โดยพวกเขาอาจจงใจ หรือบางคนก็รู้เท่าไม่ถึงการ แต่สรุปคือ ทั้งคน ทั้งเหตุการณ์ คล้ายรวมหัวกันเล่นงานคุณ แบบไม่ยอมให้พักหายใจ ในห้วงเวลาแห่งความงงงัน เหมือนโลกทั้งใบผิดหมด และไม่เหลือทางเดินที่ถูกไว้ให้เดินเลย คุณจะไปหาความถูกต้องมาจากไหนได้ เมื่อตกไปอยู่ในห้องมืด โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว โอกาสเดียวที่คุณจะได้แสงสว่างมา คือคุณต้องพกไฟฉายติดตัวไว้ก่อน ไม่ใช่ไปงม หาเอาจากห้องมืด ที่ทุกอย่างวางผิดที่ผิดทางไปหมด แสงสว่างที่ว่านี้ ก็คือธรรมะ ซึ่งคุณศรัทธาแน่แล้ว บอกกับตัวเองไว้เป็นมั่นเหมาะแล้วว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณจะยังคงรักษาไว้กับตัวไปจนตาย ธรรมแท้ๆ หาใช่ความรู้ในกระดาษ หรือความจำในสมองไม่ แต่เป็นหนทางเดินที่ถูก เป็นกรรมที่คุณจะถือปฏิบัติเสมอ ไม่ว่าต้องตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย ได้เปรียบหรือเสียเปรียบขนาดไหน ธรรมะอันเป็นประสบการณ์ภายในคือ ความรู้สึกทางใจที่ไสวสว่าง ความรู้สึกว่าใช่ ความรู้สึกปลอดโปร่งสบายใจ ความรู้สึกเต็มตื่นอยู่ด้วยสติ ไม่พลัดหลงเข้าสู่ถ้ำแห่งความโง่อันมืดทึบ หมายความว่าถ้าเหตุการณ์เลวร้ายลงถึงที่สุดแล้วคุณยังมีธรรมะ ก็จะไม่รู้สึกมืดมน หรือถึงมืดมนลงบ้าง ก็เหมือนไขแสงเองได้ในไม่ช้า แม้เมื่อเศร้าได้ ธรรมะในใจก็จะส่องให้เห็นว่าเดี๋ยวก็คลายเศร้าได้ เมื่อโกรธได้ ธรรมะในใจก็จะส่องให้เห็นว่าเดี๋ยวก็หายโกรธได้ ธรรมะที่แท้มีหน้าที่ฉายความจริงให้รู้ว่า มืดได้ก็สว่างได้ ตกได้ก็ขึ้นได้ แม้ในความรู้สึกเหมือนไม่เหลืออะไรเลย ธรรมะก็อยู่เป็นเพื่อน และบอกกับคุณว่า คุณยังมีสิทธิ์เหลือจิตที่ประกอบด้วยสติ คุณจะพบว่าสติเป็นของสูงในชีวิต ตราบใดยังไม่ขาดสติ ตราบนั้นยังไม่ใช่เวลาตกต่ำจริงๆจังๆแต่อย่างใด คนยังมีสติยังประคองตัวเองไม่ให้ตกต่ำถึงที่สุด จะไม่ทำผิด ไม่พูดพลาด และไม่คิดประชดชีวิต ให้ชีวิตร่วงหล่นถลำลึกลงไปกว่านั้นอีก เมื่อธรรมะช่วยประคองไม่ให้ทำผิดคิดพลาดได้ ไม่ช้าไม่นานต่อมา คุณจะพบว่าตัวเองค่อยๆอยู่ท่ามกลางทางออกของปัญหา ซึ่งแต่เดิมอาจมองไม่เห็นเลยสักทางเดียว เพราะจิตมัวแต่หม่นมืดด้วยเมฆหมอกแห่งความโง่เขลา ต่อเมื่อความโง่เขลาถูกชำระชำแรกแทรกแทนด้วยแสงกุศล อะไรๆรอบตัวจึงปรากฏตามสภาพแท้จริงของมันอย่างชัดเจน คืออาจไม่มีอะไรแย่เท่าที่คิด มีแต่ความคิดว่าแย่เกินจะรับ ชีวิตจะแย่จริงๆ ก็ต่อเมื่อคุณยอมเลื่อนไหลตามความคิดเลวๆ ไม่ว่าความคิดเลวๆนั้นจะผุดจากภายใน หรือโดนกระทบจากภายนอก ต้องเห็นใจที่ชีวิตบางคนเจอแต่เรื่องแย่ๆ เกิดมายากจน พ่อแม่แตกแยก หรือกระทั่งไม่มีคนดูแล ไม่มีใครสนใจว่าจะเป็นตายร้ายดีอยู่ที่ไหน จึงโตขึ้นมาแบบไม่ทราบว่าจะยึดสิ่งใดเป็นสรณะดี คนที่ชีวิตเป็นทุกข์มากกว่าเป็นสุข จะรู้สึกถึงความอึดอัดที่ค้างแน่นอยู่ในอก ความอึดอัดนั้นกดดันให้อยากหาทางระบายออก และวิธีพยายามระบายออกของคนส่วนใหญ่ ก็คือการหาแพะรับบาป ส่วนลึกหวังจะลากคนผิดสักคนมาลงโทษ ด้วยข้อหาที่ว่า ทำชีวิตฉันให้มีอันต้องทุกข์ทรมานปานนี้ แพะรับบาปหลักๆ จะหนีไม่พ้นพ่อและแม่ ที่ทำให้เกิดมา แต่เลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆ หรือหนักกว่านั้น คือหายหน้าไปไหนก็ไม่ทราบ ไม่เคยได้เจอกันเลยตั้งแต่เกิด ถัดจากพ่อแม่ ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนไม่ดี หรือไม่ก็เพื่อนพ้องน้องพี่ คนรักคนใคร่ ที่ไม่เอาใจใส่กัน โลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการปั่นกระแสเรียกร้องนี้ ยังมีใครต่อใครอีกมากมายให้หมายหัว เช่น นักการเมืองที่เสนอตัวเข้ามาช่วยชาติ แต่เอาเข้าจริงกลับมาปล้นแผ่นดิน หรืออย่างดารานักร้อง ตลอดจนคนดังทั้งหลายที่เป็นบุคคลสาธารณะ สมควรทำตนเป็นแบบอย่าง แต่กลับประพฤติตนเป็นหลุมดำ ดึงดูดแสงแห่งความดีของปวงชน สร้างคลื่นยักษ์ ซัดพาคนจำนวนมาก ให้ไหลไปสู่หุบเหวนรก แนวคิดในการจัดการกับบรรดาแพะรับบาปคือ ปล่อยไว้ไม่ได้ ต้องด่า เมื่อรู้จักและเข้าใจพระพุทธศาสนา เราจะไม่อยากด่าใคร ไม่อยากหาแพะมาบูชายัญ ในเมื่อความจริงถูกเปิดเผยโดยพระพุทธเจ้าแล้วว่า ที่แต่ละคนอยู่สบาย หรือเดือดเนื้อร้อนใจ ได้ดี หรือตกยาก มีชีวิตที่หยาบ หรือประณีต ก็เป็นไปตามกรรมที่ทำมาทั้งสิ้น จะเป็นกรรมเก่าในชาติก่อน หรือเป็นกรรมใหม่ในชาตินี้ก็ตาม คนอื่นๆทั่วทั้งโลก เป็นเพียงเครื่องกระทบให้เราสะดุ้งสะเทือน หรือไม่ก็เป็นแรงกดดันให้เราทนไม่ไหว ต้องลุกขึ้นก่อกรรมโต้ตอบโลกกัน โลกนี้มีพลังสะเทือนให้เรารู้สึกอยากร้ายหรืออยากดี ส่วนการตัดสินใจว่าจะดีหรือร้ายนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราว่าอยากยืนอยู่ข้างไหน ฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายอธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมคือเจตนา เจตนาคือกรรม การตัดสินใจดีร้ายนั่นเอง คือกรรมที่เราทำไว้เป็นเงาตามตัวสืบไป คนส่วนใหญ่โดยมากจะทำตามสัญชาตญาณ ใครมาดีก็ดีตอบ ใครมาร้ายก็ร้ายคืน กรรมของคนส่วนใหญ่จึงเป็นกรรมตามใบสั่งของกิเลส ไม่ใช่กรรมอันเกิดจากธรรมะบันดาลใจ ก็ให้ดูจากยุคอินเทอร์เน็ตนี้ ที่คนในโลกมีโอกาสระบายความอึดอัดอย่างเสรี พอพบกระทู้ที่ยกเอานักการเมืองหรือคนดังขึ้นมาเป็นเป้าล่อ ก็จะรีบเข้าไประบายของเสียกันด้วยคำด่ายกใหญ่ ราวกับใครคนนั้นเป็นผู้ทำให้ชีวิตข้าพเจ้าพังพินาศมาก่อน พอได้ทีจึงต้องขอเอาคืนบ้าง เรื่องของเรื่อง ถ้ามีใครพลาดไป มีภาพเสียหายหาย หรือถูกสื่อมวลชนวาดภาพเป็นพญามาร ภาพนั้นจะไปกระตุ้นต่อม อยากเห็นแพะโดนประชาทัณฑ์ขึ้นมา ซึ่งถ้ามีการร่วมกระทืบ ด่าทอสาดเสียเทเสียกันอย่างคึกคัก ก็จะรู้สึกครึกครื้น สมใจ สะใจเหมือนได้แก้แค้น ทั้งที่ไม่เคยรู้จักหรือทำความเจ็บใจให้แก่กันมาก่อนเลยชาตินี้ สังคมยุคด่ากันง่ายๆได้โดยอิสระของพวกเรานับว่าน่ากลัว เพราะเป็นยุคที่ไม่ชวนให้มีแก่ใจ เหลืออะไรที่ถูกต้องไว้เป็นสมบัติประจำตัวเลยสักอย่าง เดิมทีชีวิตแย่อยู่แล้ว ก็ยิ่งไปก่อกรรมแย่ๆซ้ำเติมให้ตนเองเข้าไปอีก ยุคที่คนได้ยินเสียงก่นด่ามากกว่าเสียงชมเชย ยุคที่คนอารมณ์เสียมีปริมาณมากกว่าคนอารมณ์ดี ยุคที่ความอยุติธรรมมีอำนาจเหนือความยุติธรรม บีบให้เรารู้สึกว่า โลกทั้งใบผิดหมด ถ้าเพียงเผลอปล่อยจิตปล่อยใจแบบเลยตามเลย เราจะก่อกรรมผิดๆตามเขา และจบชีวิตไปกับความรู้สึกผิดพลาด ไม่อาจสบายใจได้ว่ามีทิศทางที่ถูกที่ชอบให้กับตัวเองก้าวไปหา บอกตัวเองว่า เพื่อจะเอาจิตที่ถูกไปตาย และจะเอาจิตที่ไม่ผิดไปเกิดใหม่ ก็ต้องเลือกก่อกรรมที่ถูก ที่ทำให้สบายใจไว้ตั้งแต่มีชีวิตอยู่ ไม่มีใครสร้างความสบายใจกันขึ้นมาได้ ด้วยความปรารถนาก่อนตาย ในโลกที่ผิดให้เหลือจิตที่ถูกไว้ดวงหนึ่ง คุณอาจต้องอยู่อย่างลำบากเป็นบางครั้ง แต่เชื่อมั่นว่าจะเป็นหนึ่งในผู้ไปสบายในทุกกรณี